เราสวัสดีค่ะ มาพบกันวันนี้นะคะ มีรถสวยๆ มานำเสนอให้ชมอีกแล้วค่ะ Mitsubishi Triton 4 ประตูนะคะ รถยนต์ปี 2012 ค่ะ คันนี้นะคะ ราคา 119,000 บาทค่ะ จัดทรงหล่อๆ พร้อมขับวิ่งได้สบาย รถสวยมือเดียวนะคะ สีสวยภายในสะอาด หน้าหลังเดิมๆ ค่ะ คู่มืออยู่ครบ ภายนอกก็ดูดีนะคะ ภายในก็ดูสวยงามค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ เลขไมล์ 168,000 โล ติดเกจวัดบูส 3 ตัว เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่งนะคะ ติดเครื่องเสียงมาด้วยค่ะ Power Amp 2 ตัว ซับ 10 นิ้ว 119,000 บาท คันนี้ภาษีขาดเกินต้องแจ้งจดใหม่นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานวิ่งได้ปกติ เครื่อง 2.4 ค่ะ GLX นะคะ 2.4 นะคะทุกท่าน สนใจดูรถได้ในอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ โทรคุยโทรนัดโทรอัปเดตสถานะคุยรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงเท่านั้นนะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ชมกับเบื้องต้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ